อดีตนักร้องลูกทุ่งชื่อดังเอกพจน์ วงศ์นาคถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลอีกครั้งเมื่อวานนี้ค่ะ หลังมีอาการข้างเคียงจากการทำเคมีบำบัดครั้งสุดท้าย เมื่อวันที่ 12 กันยายนที่ผ่านมา เพื่อรักษาโรคมะเร็งต่อมน้ำเหลืองที่ป่วยมานานเกือบปี ซึ่งแม้จะต้องทรมานกับอาการปวดที่ลามไปทั่วร่างกาย และท้องอืดเพราะอาหารไม่ย่อย แต่นักร้องเจ้าของเพลงดังทหารเกณฑ์คนจน ก็มีกำลังใจดีเยี่ยมค่ะ เพราะมีแนวโน้มที่ดีว่าการรักษาจะสามารถกำจัดมะเร็งร้ายได้ค่ะ
ก็ดีใจที่ให้ยาผ่านไปแล้วก็ เมื่อคุณหมอลอง คลำดูเบื้องต้นนะครับเบื้องต้นตรงที่เราค้น ตรวจเจอตอนแรก มันก็ยุบไปแล้วตอนนี้ก็เหลือ ที่จะต้องไปทำ CT คอมพิวเตอร์ไปเอ็กซเรย์ มาให้คุณหมอดูอีกครั้งหนึ่งทั้งตัวนะครับ
ค่ะ
ว่าทั้งหมดมันยุบลงไปมากแค่ไหน
อือฮึแล้วหลังจากนี้การรักษามันจะต้องเป็นยังไงในเมื่อว่าทำคีโมเสร็จแล้ว
ก็เอ็กซเรย์ดูถ้าเกิดว่ายุบไปแล้ว
ค่ะ
ตอนนี้เราก็ต้องฟื้นฟูร่างกาย
งานนี้นะคะ เอกพจน์ก็ยังฝากขอบคุณแฟนเพลงและเพื่อนพ้องในวงการลูกทุ่งทุกคนที่คอยเป็นกำลังใจให้เขามีแรงต่อสู้กับโรคร้ายค่ะ